5 ลัคนาราศีต่อไปนี้ เสี่ยงโชครับความปัง จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีกุม ดวงธุรกิจการงานคึกคัก เติบโตขยับขยาย ด้านการเงินของชาวราศีกุม เดินหน้าเต็มที่ แม้จะมีรายจ่ายเข้ามาแบบที่มาปุบปับ แต่ก็มีรายรับที่เยอะขึ้นมากเหมือนกัน งานที่ได้เงินทั้งที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือจากงานที่มีส่วนแบ่ง เรียกได้ว่าทำเยอะได้เยอะ ส่วนการเสี่ยงโชคก็จะมีเข้ามาเล็กน้อยบ้าง ทั้งการลงทุนและการเสี่ยงดวง เลขมงคล 7 78 79 2. ราศีพิจิก ดวงดีปีมงคลบุกเบิกโชคลาภมีชัยในการแข่งขัน ด้านการเงินของชาวราศีพิจิก มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีโอกาสมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาหลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกมากมายด้วยเช่นกัน ให้ระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับคนรอบตัว โดยเฉพาะภายในบ้าน ภายในครอบครัว ควรวางแผนการเงินให้ดีๆ ไม่ควรให้ใครกู้เงินยืมเงิน เลขมงคลได้แก่ 3 36 83 3. ราศีสิงห์ ราศีเมษ และราศีพฤษภ ในช่วงนี้ดวงการเงินมาแรงมาก คุณจะมีข่าวดี หรือข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา เสี่ยงโชคแล้วปัง ดวงดีมีลาภลอย จะได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัว หากใครเป็นสายเสี่ยงโชคเตรียมตัวเฮได้เลย มีโอกาสสูงมาก ที่คุณจะได้เงินทองจากตัวเลข แนะนำว่าให้ซื้อเลขเด็ดติดตัวเอาไว้บ้าง อาจจะรวยแบบปุ๊บปั๊บ รวยแบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถกดติดตาม กด Subscribe และกดเปิดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมดวงเด่นในด้านต่างๆของเพื่อนๆ ผ่านทางช่องบอกเล่าดวงเด่นได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ